ฮัลโหล1 2 3สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดวงชะตานะ ดูดวงชะตานะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยจาก วันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาเกิดเป็นสำคัญ นะคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการ ดูดวงชะตาแบบโดยรวมนะครับเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลย นะครับ นะแล้วก็ช่องทางการติดต่อ นะติดตามคำพยากรณ์ต่างๆนะครับบริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์แต่งงาน นะครับฤกษ์เปิดร้านผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ นะครับหรือไม่ก็ดูตามใต้ลิงก์ข้างล่างนะก็จะมี ID Line นะครับ i คอก i แคก ใส่ไว้ให้นะ ก็ไปดูเอานะครับ <coughs> แต่บางทีบางคนบอก แอดไลน์ไปแล้ว ทำไมเป็นรูป ผู้หญิงใส่เสื้อลาย ไม่มีนะ คุณพิมพ์ผิดหรือเปล่า เราอาจารย์ก็จะมีตาไลน์ก่อน 15565699 นะครับ หรือไม่ก็ @syf1254p นะ หรือไลน์อีกอันหนึ่งเนี่ยอาจารย์เข้าไม่ได้แล้วนะ ไลน์ก่อนหน้านี้นะ ก็คุณก็แอดมาไลน์ที่มีละกัน2ไลน์ นะครับไม่ใช่ท้องไลน์นะไลน์ตามนั้น ดูดวงชะตารายวันประจำในวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2563 ขึ้น 2 ค่ำเดือน 8 ปีชวด วันนี้สามารถทำการมงคลได้ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่จริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา ดวงชะตาประจำในวันนี้สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสองค่ำ ความฝันในขึ้นสองค่ำ นะครับ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อาทิตย์จะชนะศัตรูนะ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ โอเค โอเคนะคะ บอกมาสักแป๊บหนึ่ง โอ้ย คิดถึงจังเลย <laughs> มาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันก่อนเลย นะครับ CMC ประจำในวันนี้ได้ใบที่ 23 โชคชะตาของท่านในช่วง นี้นะครับ เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องมีจิตใจที่สงบนิ่งมั่นคง ท่ามกลางเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา ควรต้องใช้สติปัญญานะครับ แล้วก็เลือกสรร ในสิ่งที่ดีกว่า นะ สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้ในช่วงนี้ นะครับ คุณจะต้องตัดสินใจและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ท่านจะได้รับสิ่งที่ดีนะครับ ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ในด้านความรัก ความรักของท่านเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ไม่ดี เพราะฉะนั้นควรจะต้องเริ่มต้นรักใหม่จึงจะดีนะครับ ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง นะครับ ที่ดีนะ ก็จะเกิดผลประโยชน์ดีที่ดีขึ้น การงานของท่านนะครับ ในช่วงนี้ตำแหน่งงานเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนแปลง ครับความคิดเสียใหม่ แล้วก็คะแนนสอบของท่านในวันนี้ก็ถือว่าได้คะแนนสูง นะ ถ้ามีคะแนนสอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคมาถึงดูตามวันเกิดกันก่อนนะ ดวงชะตาตามวันเกิดในวันอาทิตย์คนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เป็นกาลกินีสัญจรไม่ดี นะครับระมัดระวังเรื่องเสียหายเสียเงินเสียทองความรักไม่ดี นะถูกตีฉินนินทาอีกต่างหาก นะครับต้องระมัดระวังคนที่ดีสุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่าง นะครับขนาดพูดคุยเนี่ยก็ไม่ชอบแค่ให้ใครมาขัดคอ นะครับคนที่เกิดในวันจันทร์ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตา ต้องระมัดระวังนิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร เจ้าชะตาจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะครับมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้คุณจะต้องใช้ความอดทนความขยันหมั่นเพียรความบากบั่นให้มาก นะเป็นการดีต้องอดทนนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน เสาร์ คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยคุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับมีความมั่นคงมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน นะเงินทองที่ดินบ้านช่องวันนี้ดาวเสาร์อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะ ได้เยอะด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะรับการสนับสนุน นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดี ในดวงชะตานะสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีฟ้าสีฟ้าไม่ดี ครับสีที่ดีประจำวันสีแดงสีเขียว สีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีเขียวครับ แล้วก็สีดำได้นะสีดำได้สีทองสมิธได้สีโกโก้ได้ นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะเป็นทิศใต้แล้วก็ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเป็นอาทิตย์ดี นะในดวงชะตา นะครับโอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ที่สำคัญกันเลยนะ สำคัญอย่างมากมาย นะครับ อาจารย์ได้ทำคลิป พยากรณ์ดูดวงชะตาไปก่อนหน้านี้แล้วในคลิปดูดวงรายเดือน นะถ้าใครติดตามรับชมรับฟังคุณก็จะได้ รู้แล้วว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะก็จะมีสุริยคราสจันทคราส นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ในแต่ละวันเนี่ยจะมี อะไรบ้างนะครับตั้งแต่วันที่ 19 20 21 ก็ดูไล่ให้แต่ละวันเลยนะครับว่าดวงดาวแต่ละดวงดาวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้ นะครับอิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยปรากฏการณ์ นะครับสุริยคราสจันทคราสเนี่ยเนื่องด้วยอิทธิพลนะครับ จะส่งผลเนี่ยก็จะมีดาวทั้ง3ดวง ดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ นะครับแล้วก็ดาวพระราหู นะดาวราหูก็คือเงาของ โลกมนุษย์นะครับแต่เงาในดวงชะตา ก็จะส่งผลนะเมื่อโคจรนะครับ จะทำให้เนี่ยนะมนุษย์คนเราเนี่ยนะครับคิดเนี่ย ความคิดเห็นเนี่ยผิดเป็นชอบมัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง ระวังภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะดาวราหูนะครับโคจรอยู่สถิตในราศีใด ราศีนั้น นะครับหรืออยู่ตรงข้ามราศีเนี่ยนะจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ให้ระมัดระวังผลร้ายแรงที่จะเกิดขึ้น นะครับ ความวิบัตินะก็จะส่งผลถึงดวงชะตา ของแต่ละลัคนาราศี นะครับก็ขึ้นอยู่กับ บุญและกรรมที่ได้ทำมานะครับ คือในดวงชะตาในปรากฏการณ์เนี้ยคลาด ตามตำราโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าระวังวิบัติภัย เรียกว่าวิบัติภัย ต่างๆนะฮะที่จะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ไม่ควรนะครับที่จะไปต้องแสงคลาด นะครับประมาณตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป นะให้คุณ ระมัดระวังนิดนึงพยายามอย่าออกไปไหน นะครับถ้าคุณอยู่ในบ้านเนี่ยคุณก็ปิดหน้าต่างนะ ปิดผ้าม่าน ไม่รับแสงเปิดไฟก็พอในวันนี้ นะครับหรือแต่ช่วงเช้าเองพอไปได้ เช้านะครับคุณไปทำอะไรเสร็จให้เรียบร้อยเนี่ยนะก่อนเที่ยงคุณก็ต้องรีบกลับมาให้เรียบร้อย นะแต่ถ้าใครจำเป็นต้องเดินทางต้องไปให้คุณติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับนะก็คุ้มครองดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัยหรือไม่ก็ติดเหรียญเทพราหูทรงครุฑ กับร้ายกายดีนะครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณเนี่ย นะให้ดีนะครับ หรือบางคนก็ต้องแต่งเครื่องประดับ ให้เยอะ นะครับให้มันมีพลังงานของแร่ธาตุอะจะเป็นการดี นะครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยคลาดต่างๆเนี่ยอาจารย์เคยเจอมากับตัวเองแล้ว นะ ใส่แหวนใส่นู่นนี่นั่นนะบางทีเราก็ต้องเดินทางใช่ไหม นะแหวนเนี่ย คือคุณจะรู้สึกได้แล้วคุณก็ไม่ได้ไปกระแทกโดนอะไรนะอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงนะเป๊ะ คามือ นะถ้าคุณยังไม่เคยนั่น นะครับ คือสิ่งพวกนี้มันเปรียบเสมือนกับบริวาร เนี่ยเครื่องประดับ นะแสงหรือพลังงานอะไรที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็จะรับแทนไปก่อน นะครับก็เป็นการป้องกันในดวงชะตาคุณนะสำหรับคนที่จำเป็นต้องออกเดินทางนะครับถ้าไม่จำเป็นขอให้คุณอยู่บ้านนะและสวดมนต์ไหว้พระ นะครับเป็นการดีนะในดวงชะตาของคุณ ในวันนี้ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรบ้าง นะครับในวันนี้นี่ก็จะมีดาวพระจันทร์ทับกับดาวพระราหู ช่วงเวลา 6:28 น.ไม่ดีนะครับให้ระวังมักมีเรื่องขลุกขลักต่างๆมีเรื่องกระทบใจ มีปากเสียงนะเจ็บไข้ จิตใจไม่ปกติมีเรื่องยุ่งยุ่ง ครับ ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเวลา 9:25 น.นะครับจะมีคนมาหาสู่หรือไม่ก็เดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับมักไปค้างแรมนอกบ้านนะหรือจากลูกเมียไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พระจันทร์จะดับ ในเวลา บ่ายโมง 23 นาที นะครับไม่ดีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังตัวของท่านให้มากยิ่งขึ้น นะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวพุธพักองศา ดาวพุธพักองศาเนี่ยนะครับเดินทางแล้วก็คือการโคจรเนี่ยถอยหลัง นะครับก็เข้าไปอยู่ที่ในราศีพฤษภไปร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุ นะ ดาวพักเนี่ยก็จะทำให้ดาวนั้นเนี่ยด้อยลงไป นะครับ หรืออาจความคิดไหวพริบปฏิภาณมันก็จะเสื่อมลงไปบ้าง นะครับในดวงชะตาแต่ก็ไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใดนะครับไปอยู่ในเรือนของดาว ศุกร์เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุ นะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย นะในดวงชะตาดาวพุธพักเนี่ย เวลา 5:57 น.นะครับ โอเคอันนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆของดวงดาวในวันนี้นะ มาดูตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษนะครับในดวงชะตาในวันนี้คุณจะได้ใช้ความคิดมากเป็นพิเศษ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นในการวางแผนชีวิตของคุณว่าจะทำอย่างไรดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวตนุอยู่ในภพวินาศ คุณจะต้องอยู่เบื้องหลัง จะดีกว่าที่จะออกหน้าออกตา ในสิ่งต่างๆนะครับการงานในวันนี้ถือว่าคุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงที่ดีมากขึ้น นะครับแต่การเงินไม่ดีเลยในวันนี้ จ่ายแหลกเก็บทรัพย์มาอยู่ ความรักก็ไม่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ราศีเมษไปแรกได้ฟ้า จัสติก นะครับในดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การจะ ติดต่อสื่อสารนะครับหรือเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆนะบางคนก็อาจจะปรึกษาเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย อะไรก็ได้นะครับปรึกษาทนายความก็ได้นะ ในดวงชะตา โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ระมัดระวังนิดนึงปัญหาเรื่องราวเก่าๆเนี่ย นะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีความกังวล มีความเครียดคิดมาก นะครับในดวงชะตา ในด้านการงานเนี่ยดาวพระราหูอยู่ในภพกระดุมพระ นะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากการงาน นะครับจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ในดวงชะตาของคุณนะครับการเงินก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยในวันนี้ นะของชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้คุณได้ฟับ5เหรียญ การเงินคุณนะครับก็ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในสิ่งที่จำเป็นนะแต่คุณอาจจะมีปัญหาคิดมากกับเรื่องราวเก่าๆในอดีต นะครับของคุณเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็ต้องใจเย็นใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นโต้โผนะ <laughs> ชีวิตคุณจะ เป็นอย่างไรเนี่ยนะมันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะดีขึ้น บางคนอาจจะแย่ลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังตัวของคุณให้ดีนะครับ พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ นะคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย วันนี้ นะคุณอาจจะมีความทุกข์คิดมากมีความเศร้า นะเพราะฉะนั้นพยายามทำจิตใจให้สงบ นะครับใจเย็นนิดนึง ในด้านการงานดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพมรณะ นะในวันนี้คุณอาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจอะไรสักอย่างนะครับ ดาวการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยนะก็ยังกุมลัคนาอยู่ วันนี้ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินไหมนะครับ ในดวงชะตาถ้าคุณรู้จักเก็บหอมรอมริบเนี่ยดอกผลมันจะขึ้น ดีในดวงชะตาแต่คุณก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุน ที่ดีนะครับบ้างแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่นัก ในดวงชะตานะครับ ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟับ7ดาบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณจะต้องเงียบเงียบ เก็บเนื้อเก็บตัว นะอยู่ในบ้านนะดีที่สุด มีหน้าต่างก็ปิดผ้าม่านนะ เปิดไฟนะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระถือศีลนะ <laughs> จะได้ดีขึ้นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในภพวินาศนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับดูแลสุขภาพของตัวคุณเองนิดนึง นะดาววินาศอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะครับคือความเสียหายมักจะทำให้คุณเกิดโชคลาภ นะการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องด้านการงานของคุณนะ ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟับ10 ดาบโอ้ อย่างที่บอกอะ <laughs> เรามาระวังนิดหนึ่งนะเรื่องเสียหายของคุณ นะครับดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพที่เสียด้วยนะระวังอุบัติเหตุนะครับมีดบาดกระดาษบาดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ให้คุณระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับทั้งตัวคุณ ทั้งในเรื่อง ของ ความรัก อาจมีปัญหา ความขัดแย้งไม่ดี นะครับ มีความทุกข์ต้องระมัดระวัง การงานของคุณในวันนี้ไม่ดี มีเรื่องเสียหายนะครับในด้านการงาน แต่การเงินถือว่าดีนะจะมีโชคลาภ นะครับแต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องการงานนะ ชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟับ3ไม้เท้า นะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยการลงทุนนะครับการนำเข้าส่งออกเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีจะมีผลกำไรที่งามด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยในวันนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะ ไปอยู่ในภพสู่พระ นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จจะมีโชคลาภที่ดีแต่ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องการงาน อาจมีปัญหาสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น นะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ในด้านการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่มีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับชาวราศีกันวันนี้ได้ฟับ ราชาถือดาบ นะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง นะแต่ให้ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามของคุณนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยสู่พระมรณะระมัดระวังเครดิตของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับแต่ความเสียหายต่างๆไม่ได้ส่งผลใดๆในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็ในด้านการงานเนี่ยกัมมะสุภะงานคุณก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวัง ที่ดี นะครับการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับในดวงชะตาระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วย นะความรักของคุณก็ยังไม่ค่อยดีนะ ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟอบ10ไม้เท้า วันนี้การงานของคุณเนี่ยอาจจะเยอะนะครับ งานเข้าก็ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับ การงานในกรรมมรณะงานคุณอาจจะไม่ค่อยนิ่ง มีปัญหาอุปสรรคอยู่ นะครับ ไม่ค่อยดีนักในดวงชะตาคุณระมัดระวังความขัดแย้ง เกี่ยวข้องกับมิตรหุ้นส่วน นะครับ ลูกค้าด้วยนิดหนึ่ง การเงินของคุณเนี่ยนะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพสหัชชะ คุณมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับ วันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองนะครับ ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟ้าบ3ถ้วย มีโอกาสพบปะติดต่อนะครับ กับสังคมเพื่อนฝูง มีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับ ในดวงชะตาของคุณในวันนี้ ความเสียหายต่างๆจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ นะครับ ในบางเรื่องเท่านั้น นะ <laughs> แต่ว่า ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ กรรมเก่าในอดีตของคุณ นะมีอะไรบ้าง นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เวรกรรมเก่าในอดีตของคุณทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ ในด้านการเงินของคุณถือว่ามีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับ การงานเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยมีอุปสรรค คุณเตรียมรับมือในด้านการงานคุณ นะ ชาวราศี ธนูนี้ได้ฟับ The Strength นะครับ ถึงแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ในที่สุด นะครับก็ดีนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ตราบใด ที่ดาวพระพฤหัสบดียังอยู่กับคุณ คุณไม่ต้องกลัวต่อสิ่งใด นะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องกลัวเนี่ย ก็คือช่วง <laughs> ยังไม่ถึง ยังไม่พูดนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นดูดวงชะตารายวันใช่ไหมวันนี้ยังไงคุณก็ดี นะครับ แต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะ ให้คุณรอติดตามคลิปในดูดวงชะตารายเดือนของอาจารย์ นะครับ อาจจะพูด ให้ละเอียดในดวงนะ ในดวงชะตาแล้วก็วันนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะ การเงินคุณก็มีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับระมัดระวังผู้ใหญ่จะเป็นศัตรูนะ ชาวราศี มังกรวันนี้ได้ฟับ1ดาบ ตกใจอะ1ดาบจะมีเรื่อง <laughs> ให้ระมัดระวังคำพูดคำจานิดนึงนะครับอาจจะมีอะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะ แต่สุดท้ายคุณก็จะได้รับชัยชนะ นะครับ นั่นคือประสบการณ์ของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมนะครับในด้านการงานของคุณเนี่ยนะดาวการงานก็อยู่ในภพกระดุมพระ ก็มีโอกาสที่ดีนะครับได้เงินจากงานในดวงชะตาของคุณ ความรักในวันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายนะ ชาวราศี กุมวันนี้ได้ฟับ สี่ดาบ ดวงในวันนี้ก็ระวังในด้านของสุขภาพนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะนิ่งอยู่นะ ต่อมาชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะครับให้เรามาระวังเรื่องวุ่นวาย นะในครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะครับในดวงชะตาเนี่ยพันธุก็จะเข้ามาอยู่ในภพสัจชะ ญาติพี่น้องมีเกณฑ์การพบปะหรือออกสังคมบ่อยในช่วงระยะเวลานี้ นะครับการเงินนะกระดุมพระก็กุมรักอยู่วันนี้ก็มีโอกาสได้เงินนะ ทำธุรกรรมก็จะผ่าน นะครับการงานของคุณในวันนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงนะ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟับ อัศวินถือดาบ ดวงชะตาของคุณนะครับ สิ่งต่างๆเรื่องร้ายมันผ่านไปสิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็ขอให้คุณระมัดระวังมีสติ นะครับให้มันผ่านไป นะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป นะครับพอเรื่องร้ายผ่านไปเรื่องดีก็จะตามมาในที่สุดก็เหมือนกับฟ้าหลังฝน นะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง12ราศี ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ